อานยองทุกคนครับพบกับผมในต้น TLP แล้วตามที่เห็นนะครับ ก็2พวกคูปองเนี่ย ผมก็ได้มาจากบังเกอร์ชั้นที่ 2 แล้วก็ 3 นะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นพวกเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าผมจะได้อะไรในนี้ spoil ถัง <laughs> ถังอันที่ 3 แล้วนะครับ ผมไม่เกลือแน่ๆ ได้ถัง แล้วก็ปืนติด mod นิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นของดีมากนะครับ แล้วสำหรับพรุ่งนี้ผมก็จะสอนวิธีการทำกำแพงเลเวล 3 1 กำแพงต่อ 1 วันนะครับ แบบเป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วก็ทำได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีลุยบังเกอร์แบบประหยัดนิดหน่อยนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ ก็ห้องนี้นั่นเอง จะอาศัย bug นะครับ bug กำแพง ไม่ใช้ธนูหรือว่าปืนเลย ก็แค่หมอบไปทุบมัน แล้วก็เข้ามาในห้องนี้ ก็จะมีการสอน bug ใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าแบบเป็น bug เก่านั่นแหละ ถือว่ามันยังไม่โดนแก้ แล้ว bug กำแพงนะครับ อันแรกนี้ ก็ทำแบบผมนั่นแหละนะครับ ผมก็เคยสอนในคลิปต่างๆมาแล้ว แบบ bug กำแพงนี่ก็ต้องอาศัยจังหวะนะครับ ถ้าพลาดนี่ก็ตาย แล้วสำหรับซอมบี้ห้องข้างๆนี่ก็สามารถเรียกมันมาได้ แล้วก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เป็นบั๊กนะครับ แล้วสามารถทำบั๊กกำแพงกับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า damage มันจะแรงนิดหน่อย เราก็ต้องอาศัยบั๊กเสื้อเกราะของเราจะได้ไม่พัง แล้วมันก็จะมี2มี3อย่าง มี3แหล่งนั่นแหละที่ผมจะห้ามให้ทุกคนไปสู้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ของคูปองสีแดงเลยสำหรับตอนนี้ก็จัดการพวกห้องเล็กๆนี้ไปก่อนนะครับ พยายามอย่าออกไปต่อสู้กับพวกซอมบี้2ตัวข้างนอกนะ เพราะว่า2ตัวพวกนั้นมันโหดเกินไปแล้วก็มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ drop คูปองสีแดง ที่สำคัญที่สุดของการลงบังเกอร์ก็คือคูปองสีแดงนั่นเอง ก็เคลียร์พวกนี้ให้หมดก่อน แล้วก็เข้ามาห้องนี้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นบั๊กที่2นะครับ บั๊กขึ้นลงบันไดนั่นเอ้ยขึ้นลงลิฟต์นั่นเองนะครับ ก็หมอบแล้วก็ทุบมัน สังเกตนะครับว่าซอมบี้ตัวอื่นมันจะวิ่งไล่เรา เพราะว่าเจ้าซอมบี้ตัวอ้วนนั้น เวลาเราทุบมันแล้วมันก็จะเดินไง แล้วจะทำให้พวกซอมบี้ตัวอื่นรู้ตัวได้เหมือนกัน ถ้ามันตายแล้วเราก็สามารถเข้ามา loot ของได้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย ผมก็ loot ของมาเรียบร้อยแล้วในห้องนั้น นั่นแหละครับมีแค่4ตัว มีแค่ซอมบี้4ตัวนะครับในแถวนี้ ก็ที่พวกเราควรจะระวังไม่ไปสู้กับพวกมันเพราะว่าพวกมันไม่มีคูปองสีแดง แล้วมาถึงที่นี่นะครับก็ป้อมปืน turret นั่นเอง ทุกคนคงรู้แล้วนะนี่ก็เอาแค่ธนูมาอันเดียวนะครับ รวมๆก็2อันนะสำหรับชั้น2ด้วยนะแล้วเอ้ยชั้น3ชั้น3ด้วย ก็เอามาที่นี่ก่อน <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย แล้วสำหรับห้องข้างๆนี้ก็มีซอมบี้อ้วน2ตัวนะครับก็ ผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปสู้กับพวกมันเลยนะครับเพราะว่าพวกมันไม่มีคูปองสีแดง ไม่มีเลยนะครับก็ห้ามเลยเสียดายเสื้อเกราะ แล้วพอเรามาถึงห้องนี้นะครับก็ สามารถเอาธนูจัดการมันได้ บวกกับบั๊กกำแพงนิดหน่อยนะแล้วบั๊กกำแพงนี้ก็ตรงนี้เลยนะครับ สามารถทำได้แบบรวดเร็วแล้วบั๊กที่3นะครับก็เป็นบั๊กที่เก่าแก่แล้วก็สามารถทำได้ด้วยเลื่อย กับปลายถนนนั่นเองนะครับทำสลับกันไปมาก็ได้ สามารถทำได้จนกว่าพวกเขาจะแก้นะถ้าพวกเขาแก้แล้ว พวกคนอื่นจะ กระจายข่าวมานั่นเองแหละเดี๋ยวเราก็คงได้รู้ ก็ตอนนี้ก็รีบๆทำไปก่อนนะครับแล้วจะบอกนะว่าอย่าบอกให้ผมลบคลิปนะครับเพราะว่าพวก GM ไม่ได้ดูผมพวกเขาดูพวกที่แบบดังๆแบบ ช็อตตี้บลูจูว่าหรือว่าพวก Star Snipe นั่นเองนะครับแล้วมาถึง ชั้นที่3นะครับก็สามารถ ทำบั๊กกำแพงแถวนี้ได้เหมือนกันนะครับก็เรียกเจ้าซอมบี้ตัวแบบนี้ออกมาแล้วก็ทำได้ก็บั๊กนี้ก็สามารถทำได้กับเจ้าอ้วนตัว500นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วสำหรับห้องนี้นั้น ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับว่า ซอมบี้ในห้องนี้มันเยอะเกินไปนะ แล้วมันจะเป็นปัญหาเราถ้าเราสู้กับพวกมัน ปกติผมจะเอาปืน AK จัดการพวกมันแต่ว่าตอนนี้ ผมเลิกแล้ว พวกมันเยอะเกินไปแล้วผมไม่ได้คูปองสีแดงอะไรเลยทั้งนั้นไม่ได้เลยสักทีเลยในห้องนี้ผมก็เลยทำแบบนี้แล้ว ก็เห็นพวกฝรั่งเขาทำแบบนี้กันเยอะผมก็เลยทำตาม ก็ แค้นอยู่นะที่ไม่ได้คูปองสีแดงในห้องนี้ แต่อย่างน้อยก็มีคูปองสีเหลืองกับ คูปองสีเขียวนิดหน่อย แล้วพอมาถึงห้องนี้นะครับ ก็ สามารถ เอาปืนจัดการพวกมันหรือว่า จะทำยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าห้องนี้มันก็ หนีพ้นบั๊ก ทำบั๊กไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีซอมบี้อีกตัวอยู่ข้างนอก แล้วเราก็ต้องจัดการกับพวกมัน ตัวเดียวนะสิ <laughs> จะเรียกพวกมันก็ไม่ถูก แค่ตัวเดียว ไปอีกข้างหนึ่งก็ซอมบี้500นี่นะครับ ซอมบี้ตัวนี้สามารถทำบั๊กได้ บั๊กกำแพง ก็หมอบทุบมันก่อน แล้วเราก็ค่อยเรียกมันมาตรงนี้ พอมาถึงห้องสุดท้ายนะครับ ก็สามารถทำบั๊กลิฟต์ได้นะครับ แล้วสำหรับห้องพวกที่มี toxic นี้ผมก็ห้ามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่มีคูปองสีแดง แต่ถ้าอยากเข้าห้องแก๊สก็สามารถไปได้นะเอาละผมก็มาสอนสำหรับคนที่ประหยัดอยากจะลุยแต่บอสนะครับ ก็อันแรกก็ใช้เลื่อยนะครับ ฟันเจ้าซอมบี้ตัวนั้นเพื่อไม่ให้มันตายทันทีไง ไม่ให้ซอมบี้พวก2ตัวนั้นมันรู้ตัวไง ถ้ามันรู้ตัวเราก็จะเสียปืน หรือว่าเสีย ไออาวุธไปเยอะอีก ก็ทำแบบผมเลยก็ได้ ก็แค่จัดการซอมบี้1ตัว2ตัว แล้วก็ตัวที่3นะครับ ส่วนไอ้ป้อมปืนไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับเรา ถ้าเราอยากจะลุยแต่บอส แล้วพอมาถึงห้องนี้ก็สามารถหมอบแล้วก็ฟาดมันได้เหมือนกันนะครับ แล้วสามารถเอาปืนกล็อกมาจัดการมันก็ได้นะครับ แต่ผมเอาลูกซองมา พวกมันก็สามารถ drop คูปองสีแดงได้เหมือนกันนะครับ แล้วพอมาถึงห้องนี้ก็สามารถเอากล็อกยิงพวกมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อันยอง